ไหน ไหนดูไหน ดูก่อนสิเดี๋ยวก่อนให้แม่ หนูก็อยากจะให้แม่ถ่ายรูปกับปินเซส เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปจอร์จก่อนอ่ะจอร์จลุกให้แม่ดูหน่อยสิคะ จอร์จลุกให้แม่ดูก่อน ดูสิว่าเสื้อหนูสวยไหมนี่ เสื้อจอร์จสวยไหมคะ ไหนดูแขนสิคะโอเคดูแขนไหมโอ้โหแบตหมดอีกแล้ว โอ้โหสวยจังเลย หืมโอ้โห น่ารักอ่ะหืม ไม่ใช่หนูอยากถ่ายรูปเหรอคะลูก หนูก็อยากถ่ายรูป เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปจอร์จแป๊บนึงนะคะ จอร์จหนูชอบสีส้มเหรอคะลูก หืมหนูชอบสี หนูชอบสีส้มไหนเงยหน้าดิท่านเงยหน้าก่อน เงยหลังเงยหลัง หมุนหมุนเอาหมุนข้างนี้หมุนข้างนี้ อึ๊บอึ๊บโอ้โห เสื้อแม่ตัดให้จอร์จตัวเล็กจังเลย ลุกสิลุกให้แม่ดูสิคะลุกสิคะจอร์จ ลุกก่อนเร็ว โอ้โหหนูชอบจังเลยแม่ครับ แม่ครับแม่ตัดเสื้อให้จอร์จ หล่อจังเลยครับ อะไรลูกอะไรคะคนสวยอะไรคะ หนูอยากใส่เหรอลูกแม่จะตัดให้ใส่เอาไหมคะ อ่ะดูจอร์จก่อน แม่ครับเสื้อจอร์จตัวเล็กไปครับ จอร์จอยากได้ตัวใหญ่ครับแม่ อืมคนสวยแม่ก็รักหนูละลูก แม่ก็รักหนูละค่ะ อือหือ โอ้โห เป็นไงคะเป็นไงคะอะไรลูกแม่ก็รักหนูแหละลูก โอ้ยหมาก็มีความอิจฉากันช่วยอะไรคะอะไรคะแม่จ๋า แม่จ๋าปิ้นเจตอยากใส่เสื้อแม่ตัดเสื้อให้ปิ้นเจตหน่อย ปิ้นเจตอยากใส่เสื้อเหรอคะปิ้นเจตหืมปิ้นเจตอยากใส่เสื้อเหรออายุโอเคจอด ไปทำสวนก่อนนะคะ